สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฟงและ
ครูแป้งค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูฟงและครูแป้งนะคะ จะชวนเด็กๆมาทำคุกกิ้ง เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมาทำวุ้นไข่กันค่ะ
โอ้
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูฟง
อุปกรณ์ของเรานะคะ มีช้อนค่ะเด็กๆ แล้วก็แม่พิมพ์นะคะ เอาไว้ใส่วุ้นค่ะ ต่อไปนะคะคือน้ำตาลทรายค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ น้ำเปล่า อะไรอีกคะ
อันนี้เป็นหม้อนะคะ หม้อหรือกระทะเอาไว้สำหรับกวนวุ้นนะคะ วิธีการทำทำยังไงคะครูฟง
วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทน้ำเปล่าค่ะ
เทน้ำใช่ไหมคะ เอาเทน้ำเปล่าใส่กระทะไว้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดกระทะนะคะ เอาเทน้ำเปล่าลงไปในกระทะ อย่าเพิ่งเปิดกระทะนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็กวนผงวุ้นใช่ไหมคะครูฟง
เทผงวุ้นเข้าไปเลยค่ะ
เอาเทผงวุ้นไปนะคะ แล้วก็
คนเลยค่ะ
คนอย่างนี้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดกระทะนะคะ คนให้ผงวุ้นละลายในน้ำก่อนประมาณ 10-15 นาทีนะคะ รอให้ผงวุ้นมันเข้ากัน เดี๋ยวเราค่อยเปิดกระทะทีหลังนะคะ รอก่อน ขณะที่รอเรามาตีไข่กันเลยค่ะ เอาไข่มา
ไข่ของเรา เราจะใช้ไข่2ฟองนะคะ
ตอกไข่ใส่ลงไป2ฟองแล้วก็
ตีไข่เลยค่ะ
ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ
กดสวิตช์ไฟเลย
พอเราได้เวลา 10-15 นาทีเราก็เปิดไฟนะคะ แล้วก็กวนผงวุ้นไป รอให้ผงวุ้นละลายก่อนนะคะตอนนี้
ละลายยังคะ
ยังค่ะ รอสักครู่นะคะ กระทะของเรายังไม่ร้อน รอกระทะร้อนแล้วผงวุ้นละลายแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คนเลยค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใช้ประมาณกี่ช้อนโต๊ะคะ
ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ถ้วยนะคะ วุ้นหวานๆเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปน้ำเดือดเราจะใส่อะไรลงไปครับคุณพงษ์
เดี๋ยวเราจะเทไข่ลงไปค่ะ
เราจะเทไข่ลงไปนะคะค่อยๆเทไปทีละนิดนะคะ
ค่อยๆเทนะคะ
ขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เทให้นะคะ มันอันตรายน้ำมันร้อนมากเลย เราก็ค่อย เทใส่ให้คุณพ่อเทใส่คุณแม่เทใส่ให้ได้เลยนะคะ
ค่อยเทเลย ว้าว
ค่อยๆเทแบบนี้นะคะ เททีละนิด เราเทไข่แล้วนะคะ เราก็จะคน พอได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเตานะคะ แล้วเราก็รอให้มันเย็นนะคะ สักพักหนึ่ง
แล้วเราก็ค่อยตักใส่แม่พิมพ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอเย็นแล้วเราก็ตักใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ หลังจากที่วุ้นเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่แม่พิมพ์นะคะ ตักใส่แม่พิมพ์ได้เลย
ครูฟองช่วยตักนะคะ
อันนี้เราก็ตัก ใส่แม่พิมพ์แล้วนะคะ
ก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นไข่ของครูฟองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ น่าทานหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆอยากทานนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูฟองขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย